สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับเกม BattleCats นะครับวันนี้ผมจะ มาปราบเจ้า Daboo นะครับ เจ้าตัวนี้ นี่ครับไอตัวม่วงๆเนี่ย คือไม่โคตรแต่ยากเลยนะครับเป็นดาวระดับสิบดาวนะครับ คือยากเนี่ยไม่ได้ยากเพราะบอสนะครับ มันยากเพราะว่าไอสี่ตัวหลังเนี่ยไอตัวเหล็กเนี่ยนะครับสี่ตัว วันนี้ผมจะมาเอาชนะมันกันนะครับ ในด่าน Dead by Encore นะครับ ก็ได้เตรียมทีมเรียบร้อยแล้วครับ เป็นทีมนี้ นี่ครับ มี combo ครับสอง combo มี combo นี้ซอมบี้กับเจ้านี่นะครับ ไม่รู้ชื่อซ้ำ เป็น combo แล้วคูณดาวนะครับ แล้วก็มี combo โมนิก้ากับโมนิก้าข้างนะครับโมนิก้าแมวข้างเป็น combo ครีนะครับ มีตัวไปรับเจ้า Daboo นะครับ รับเท้าเจ้า Daboo คือเจ้านี่ เจ้ากังฟูจำชื่อไม่ได้ซ้ำนะครับ เรียกว่ากังฟูแล้วกันครับ แล้วก็มีตัวสู้เหล็กสี่ห้าตัวเลยนะครับ เป็นเจ้า นี่ครับ เจ้าไดโนเสาร์แวนแคทาโซลัส มีเจ้าฮูลาฮูป ฮูลาฮูปนัก show off จำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ มีเคียวสกะ แล้วก็มีนี่ครับแม่สาวนักเสิร์ฟจำไม่ได้เหมือนกันว่าชื่ออะไร แต่รู้แค่ว่าตัวคริ ก็ก่อนจะไปนะครับ ผมจะทำการ up level เจ้าแม่สาวนักเสิร์ฟนะครับ อ่าโซบ้าแคทนะครับ เราจะ up level โซบ้าแคทกันนะครับ ผมมีนี่ super orb super rare orb นะครับ cat eye สิบสามอัน จะให้โซบ้าหมดเลยนะครับสิบอัน หวังให้โซบ้าแบกแบกด้วยขอร้องละ เรียบร้อยครับเลเวลสี่สิบ เอาครับไปสู้กันทุกคนสิบดาว ด่านที่หัวร้อนที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมานะครับ ไม่มี ซี พี ยู ด้วยทุกคน เออ แล้วก็ก่อนไปนะครับ ผมขอเปลี่ยนปืนใหญ่ก่อน เป็น อ้อเปลี่ยนแล้วนะครับ เป็นปืนใหญ่ Holy Blast นะครับเอาไว้จากการเจ้า Daboo นะ ก็ไปเลยทุกคน โอ้ my god ไป ยากมากแล้วครับ คือผมเคยเล่นแบบเดือนที่แล้วอะไม่ชนะนะ ผมมาแก้แค้นวันนี้แหละ เริ่มด้วยการ เราต้องกัดจัดการเจ้าแรดนั่นก่อนนะครับ เจ้าแรดเหล็ก Daboo มาละ เราจะใช้ปืนใหญ่ในการ cancel animation นะครับ คือเวลามันโจมตีแล้วเรากด ปืนใหญ่เนี่ย มันจะมันจะแบบหยุดตีนะครับ อันนี้ยังไม่มี ให้มันตีก่อนรอบหนึ่ง ชิบหายแล้วครับ อ่าโอเค ยังไม่ตายนะครับ ถ้ารอบหน้าเราต้องกดนะ ไม่งั้นชิบหายของจริง กดครับ โอเคครับ โอเค เคตากะอยู่ ปัญหาไม่ใช่ Daboo ครับ ปัญหาคือ ปัญหาคือ Daboo ตอนเนี้ย มันดันมาละ มันดันมาลึกเลยครับ ปัญหาก็คือ Daboo เหมือนกันตอนเนี้ย ปัญหาก็คือ Daboo เหมือนกันครับ ดูทรงแล้ว ดูทรงแล้วได้เล่นใหม่ ผมได้เล่นใหม่ ผมควรยิงมาแต่แรกเลยทุกคน ตอนที่มันจะโจมตี Daboo อะ เนี่ย ยิงแต่แรก มันตีบ้านเราแล้ว โอ้โห แม่งเอ้ย เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆครับ เราส่งเคียวซากะครับ คือพอคลีเราก็ได้เงินครับเราไม่ต้องห่วง แต่พอเราคลีแล้วเราฆ่าได้อะเราก็ได้เงินครับ โอ้โห ชิบหายแล้วครับรอบแรกก็ cancel ไม่ได้แล้วโอ้โหแม่งเอ้ย ทำไมทำไม ยิงวืดตั้งแต่เริ่มดูทรงแล้วเริ่มตามใหม่เหมือนกันครับได้อยู่ครับ เจ้าแมวกังฟูเรามันล้ำอยู่ แมวกังฟูเราล้ำอยู่ครับล้ำอยู่แนวหน้า ล้ำอยู่แนวหน้าครับ เก็บไว้รอบหน้าครับ แต่บูตีรอบหน้าแล้วยิง ยิง เทคลีทีคลีที คลีที ถ้าไม่คลีจะไม่รอดแล้วผมยิงก็คือผมยิงไม่พลาดไปครั้งหนึ่งอ่ะ ถ้าครั้งแรกไม่พลาดจะไม่หนักขนาดนี้นะครับ โอ้โหจะเลยนะครับมันตีบ้านเรามันๆเลย โอ้โหปัญหาคือยิง Daboo พลาดแล้วก็ปล่อยเจ้าเหล็กมันดันมาลึกครับไอทาซอรัส อังกองชื่อว่าอะไรวะ ชิงกองครับโอเค ไม่เคยจำชื่อได้เลยครับมันเป็นการแมวกังฟูตลอดเลยชื่อมันเนี่ยแมวกังฟู รอครับ ใกล้มาแล้วจังหวะที่เราจะ รอบนี้ได้ cancel ไม่ได้ครับปล่อยครับ โอเคครับ แต่รอบหน้าเราต้องทำได้นะ เปียจะมาแล้ว มาครับ Daboo ยกมือครับ ยกมือแล้วก็ยิงครับ ยกมือครับยิง ทันครับสวย นี่นะครับที่เราต้องการ เราจะยื้ออย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ มันเร่งช้ามาก คลีทีอย่าให้มันดันมาลึกอย่าให้มันดันมาลึก โอเคครับคลีปืนใหญ่เรารีอยู่ครับ นี้เราไม่สามารถทำอะไรได้ครับ หรือเราต้องแบบผมหรือผมต้องแบบไปเตรียมตัวอัพปืนใหญ่ไว้ทุกคน แต่ถ้าเราอัพเราต้องรอเดือนไหนเนี่ย Daboo มาอยู่แป๊บเดียวด้วย เราต้องรอเดือนหน้าอีกทีวะเนี่ย Daboo คือถ้าใครรู้บอกผมเลยนะครับว่า Daboo มันมาตอนไหนบ้าง จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน แบบเดือนนึงมันมากี่ครั้งอย่างเงี้ย เนี่ยจะมาแล้วครับรอ cancel animation รอ cancel animation ครับ ปัญหามาแล้วครับไอฮิปโป ฮิปโปดัมเมียม เตรียมตัวครับดัมมือยกมือครับยิงครับ Daboo ยกมือ Daboo ยกมือครับ ยิง สวย cancel animation ไปได้ครับ เกสกาดเราไม่เคยรีทันเลยทุกคนแล้วเรามาแพ้ฮิปโปดำตลอดเลยเนี่ย คือไอตัวนั้นยังไม่ออกมาเลยไอตัวตัวหลักมันอะ ไอแมวน้ำเหล็กอะมันยังไม่ออกมาเลยครับทุกคน ก็จะแพ้แล้วอะ มันยังไม่ออกมาเลยผมก็จะแพ้แล้วอะอี ทุกคน ผมขอโทษด้วยความยาวนะครับแต่ว่า แต่จะกรีดร้องออกมา ทำอะไรดีอ่ะ สวย สวยก็ใหญ่แล้วโซบะโดนไม่โดนครับ เนี่ยปืนใหญ่เรารีอยู่ มันรีนานมากปืนใหญ่จะมาถึงหน้าบ้านเราแล้วครับ สวยเหล็กถอยหลัง Daboo ครับเตรียมระเบิด ระบูระเบิด Daboo ระบงระบูชื่อแม่ง ถึงหน้าบ้านเราแล้ว เยี่ยมจริงๆรอยิงครับแคนเซิลเลย เน้นๆครับยกมือเท่ากับยิงยกมือเท่ากับยิงสวย ยกมือเท่ากับยิงครับปล่อยทุกอย่างที่มี อย่าให้มันตีบ้านเรา ชิงกองแคทโอเคครับหมดเวรแล้วทุกคน เราฆ่ามันฮิปโปมาตายห่าแล้ว หมามาหมามันมา หมามันมา หมามาแล้วไงหมามาแล้วไง หมามาแต่เราสู้สุดใจ เราสู้สุดใจทุกคนเราสู้สุดใจหมามาแต่เราสู้สุดใจทุกคนแมวน้ำมันมาแล้วตัวปัญหาหลักมาแล้วครับ แมวน้ำมาแมวน้ำมา ตัวปัญหาหลักมาแล้วตัวปัญหาหลักแล้ว ปัญหาหลักครับ ตัวปัญหาหลักเราครับ ก็คือโซบ้าแคทเรา ถอยหลังถอยหลัง แต่เราไม่มีเงิน แมวน้ำถอยหลัง เรียบร้อยตายห่าเลยกู รอครับ Daboo ยกมือยิงครับ สวย ตีมันตีบ้าเราแล้วทุกคน ปืนใหญ่เรากระจอกเกินปืนใหญ่เรากระจอกเกินไปครับเราต้องฆ่า Daboo ให้ได้ก่อนที่ไอ้แมวน้ำจะมาความเป็นจริงนะครับ เหลือหกสิบ โอ้ยผมว่า เราอย่าฝืนเลยครับทุกคน ที่เราแพ้เนี่ยทุกคนมาดูนี่ปืนใหญ่เราเลเวลแค่สามนะครับผมว่าผมต้องไปฟาร์มเพิ่มแล้วทุกคนผมว่าผมต้องอัพเวลไปก่อนนะครับอัพเวลแบบสักเวลสิบ แล้วผมก็จะมาปราบเจ้า Daboo นะครับในรอบหน้าซึ่งมันจะไปละ ผมไม่รู้ว่ามันจะกลับมาตอนไหนนะครับต้องไปเช็ค ปฏิทินนี่ก็ โดนเจ้า Daboo เล่นงานครับเรามานี่ดีกว่าครับ ไปเล่น State of Legend แบบโปรคลาว สี่มงกุฎครับทุกคนใช้ได้แค่ special และ rare นะ นะครับจัดทีม มาแล้วคนผมจะทีมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะไปลุยกันนะครับ แม่งจะ Daboo ฝากไว้ก่อน แต่รอบหน้าผมจะมาแบบปืนใหญ่ไปสิบเลย แต่การเจ้า Daboo ให้แบบ ให้มันร้องอ่ะ ปัญหาตอนนี้ไม่ใช่ตัวเหล็กแล้วครับ มันคือเจ้า Daboo เว้ย มันคือ Daboo ครับทุกคน นี่ครับเคอเรียครับใหม่ชิว เคอเรียกับ แมวซาลอนใช่ไหมไซบอกแคทครับไม่เคยจำชื่อได้ครับ ตั้งชื่อให้ใหม่ตลอดนะครับ แมวไซบอกอ่ากับแมวขนส่งนะครับ แมวเคอเรีย เรียบร้อยครับ ไม่ยากเย็นครับ เป็นเจ้านี่ไปเคอเรีย อืมป่าทีเดียวตายหมด ผมแล้วเด็ก กับแปมครับ แปมรุนรั่ว ไปไดโนเสาร์ให้ไปคริ เรียบร้อยครับคริ เรียบร้อยโอ้ทุกคนแต่ผมอยากจัดการเจ้า Daboo ให้ได้วะ แต่คือมัน ยังถือว่ายากนะคือผมสำหรับผมตอนเนี้ยผมเลเวลน้อยมากเลย คือ Legend State of Legend เนี่ยผมยังเล่นไม่จบเลยนะทุกคน ผมว่าผมต้อง ไปอัพป้อมให้ Holy Blast ผมอะสักเลเวลสิบทุกคนแล้วก็ เล่น State of Legend ให้จบก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะมาใหม่รอบหน้านะก็คือ เตรียมพร้อมอะแบบสุดๆอะแบบพร้อมจัดการเจ้า Daboo อะแบบตบมันให้ร่วง นี่เราก็มาเล่น เล่น State of Legend แบบสี่มงกุฎในด่านแรกแบบยอมใจนะครับ ไปครับลุย เคอเรียครับโคตรเก่ง ไปครับ ชิวๆวิ่งไปตีเลยลูก จัดการมัน เคอเรียรับจบครับ ความเก่ง หมูมาก็เรื่องของหมูอ่ะ หมูโดนอ่ะ หมูหันอ่ะ เรียบร้อยครับ หมูหัน บาฮามุดครับ บินมาประกอบฉาก เรียบร้อย บัญชีพาร์คนะครับ ส่วนส่วนเด้งดึงอ่ะ ส่วนกระโดดเด้งดึง บัญชีพาร์ค เหมือนเดิมครับ เคอเรียไป รีบจบบ้านให้ไวที่สุด เคอเรียครับ โดด ไม่โดด ไม่ให้โดด เท นี่ทีมแมวดำ ทีมแมวดำ แล้วรัว เคอเรียรัวบ้าน เรียบร้อยครับ ยอมใจครับ ด่านต่อไปครับ หกสิบ Energy ผมเนียนทุกคน เห็นฝ่ามือไหม ดูวิดีโอแป๊บ เรียบร้อยครับทุกคนได้ Energy เรียบร้อยแล้ว แปดร้อยแปดสิบ ไปครับ ชื่อด่านนะเมื่อกี้ยิ้มสุภาพบุรุษอะ Gentle Smile ไปครับ เคอเรีย ไม่ ผมไม่คณามือครับลิง กอรี่สีขาวให้ตัวประกอบบาฮาไว้จบบ้านครับ ปาบ เรียบร้อย แล้วผมไม่ได้เปลี่ยนปืนใหญ่ มันเป็น Holy Blast <laughs> เพิ่งสังเกต ไปครับ เคเรียไซบอร์ก เคเรียไซบอร์ก ผมอยากอีโวรุนๆเหมือนทุกคน แต่ดูเหมือนว่าผมต้องเล่น Legend ให้จบก่อนนะ เจ้า State of Legend เนี่ย ต้องอีโวให้จบก่อนถึงผมจะอีโวได้เว้ยไม่ให้อีโวให้จบ ต้องเล่นให้จบผมจะอีโวตัวพวกนี้ได้ เออ ไปเคเรีย โคตรแกร่ง เลเวลสี่สิบแล้วครับเคเรียผม เวอร์จัด ดูดิ ทุกคน โห สิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย นี่ไงส่งมีหน้าไป เงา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  <laughs> เดี๋ยวดึงดึงมาไม่ถึงเลย เรียบร้อยครับ ก็ เคลียร์ ด่านหนึ่งของ State of Legend นะครับ ให้มันหาระทมใช้นะครับ ก็วันนี้ก็ก็ใครใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ